บริษัทสิริวัฒนาโลหกิจจำกัดบริจาครถกู้ภัยพร้อมอุปกรณ์กู้ชีพมูลค่ากว่า 1,300,000 บาท เมื่อเวลา 11:12 น.วันนี้นะครับที่มูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานีนายสมเกียรติตั้งสิริอำนวยประธานมูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานีพร้อมด้วยคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมเป็นสักขีพยานการมอบรถกระบะกู้ภัยและอุปกรณ์กู้ชีพจากบริษัทสิริวัฒนาโลหกิจจำกัดและครอบครัวมูลค่า 1,300,000 บาท ทางด้านตัวแทนบริษัทและครอบครัวเปิดเผยว่าตนเห็นว่ามูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานีเป็นมูลนิธิที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่สำคัญ เห็นบอกว่ารถส่วนใหญ่ก็เป็นรถเก่านะครับตนจึงได้มอบรถกระบะและอุปกรณ์กู้ชีพให้และฝากให้เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิทุกคนใช้ประโยชน์อุปกรณ์เหล่านี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานี
ก็เราก็ว่าเราทำแล้วเราก็พอมีเหลืออะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากแบ่งปันอะ
อืม
แบ่งปันให้เขาไปทำประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ให้ช่วยเหลือ ชีวิตคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะเพราะว่า คันแรกเราก็ได้ให้โรงพยาบาลไปแล้วไง
อ๋ออาม่าเคยมอบ
จ้ะ
คันนึงใช่ไหม
ค่ะ คันของโรงพยาบาลไปแล้ว
ของโรงพยาบาลศูนย์อุดร
อ๋อมอบให้กับทางโรงพยาบาลไปแล้ว
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เฮียมีอะไรในใจ
ก็
ไม่มีแล้ว
ที่
ดีใจ
คันนี้เป็นคันที่สามนะที่
ใช่
เหรอ
ให้เนี่ย
ครับ
คันที่สองก็อบต
คันที่สองเป็นของอบตนิคมสงเคราะห์
อืม
ครับ เป็นรถ เขาเรียกอะไรนะใช้ อะไรครับเฮียจักรที่อยู่อบต
เขาวิ่งกู้ชีพไม่ได้เขาไม่ได้ขึ้นระบบช่วงตอนนี้
แต่กำลังทำอยู่
กำลังทำอยู่แต่ตอนนี้ก็
ตอนนี้กำลังทำเรื่องให้วิ่งได้ภายใน3-4 เดือนนี้แหละ
เป็นรถอบต
ครับ
วิ่งเขตนาดีนะ
ครับเห็นน่าดี
กำลังทำอยู่
10 ปีแล้วครับ ในปีนี้ก็
ครับ
รถที่ใช้อยู่หลาย ๆ คันก็เป็นเวลาเกือบ 20 ปีขึ้นไปแล้วครับ ก็ทาง ผู้มีจิตศรัทธาได้มาบริจาครถในวันนี้ก็เป็น คุณกับมูลนิธิมากครับก็ทางมูลนิธิก็จะได้เอา
ครับ
ใช่
รถไปใช้ประโยชน์ตามเจตนารมณ์ของท่านนะครับ
ค่ะก็ส่วนหนึ่งที่ว่าเล็งเห็นก็คือว่าทางนี้มีรถเก่าๆไม่มีรถใหม่
ครับ ครับ
อืม
อ่า ลูกก็เลย สนับสนุนไป
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ขอขอบพระคุณจริง ๆ นะครับก็ขออวยพรให้ท่านมีสุขภาพแข็ง
ครับขอบคุณมาก
ค่ะ
แรงนะครับครับ
ขอบคุณค่ะ